ช่วงติวรักเต็มร้อย
ค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีที่ชมรายการเราอยู่ยิ้มได้เลยนะครับเพราะคำถามของเราจะเป็นเรื่องราวของสาวๆสาวๆล้วนๆและกูรูรักที่อยู่กับเราในวันนี้นะครับแพทย์หญิงชัญวลี ศรีสุโขหมอวิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องภูมิค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอวิวค่ะ
น้องโน้ตค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่รอช้านะคะมีหนึ่งสายหน้าไมค์รอคุณหมออยู่แล้วค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะจะสอบถามว่าการทานอาหารเสริมอะค่ะคือมีผลต่อประจำเดือนไหมคะคือจะมีพวก
ค่ะ
fish oil อะค่ะแล้วก็วิตามินซีแล้วก็ไบโอติน
อืม
แล้วก็พวก evening primrose
คุณเอสังเกตว่าประจำเดือนตัวเองเป็นยังไงคะถึงเกิดความสงสัยขึ้นมา
มันมาต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาประมาณ10 ถึง 20 วันนะคะแต่ว่าคือแต่ละวันเนี่ยมันเหมือนแบบมากระปิดกระปอยบางครั้งก็มาเยอะบางครั้งก็มาน้อย
คำว่าอาหารเสริม ถ้าเราเขียนที่ขวดเนี่ยจะเขียนว่าไม่ได้เอามารักษาโรค
ครับ
ค่ะ
และไม่มาป้องกันโรค
ค่ะ
แต่เป็นอาหารเสริมหรือเสริมอาหาร
เสริมจากการทานอาหารปกติ
ทีนี้อาหารเสริมเนี่ยก็เหมือนกับพืชผักสมุนไพรอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เวลาเรารับประทานนะคะ ข้อที่1รับประทานน้อยสุด 2ให้สังเกตตัวเราว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่ง
อืม
แจ๋วมากเลยคุณเอดูว่าเอ๊ะ
ครับ
ประจำเดือนฉันเปลี่ยนแปลง
อืม
อันนี้เกี่ยวข้องเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ อาหารเสริมไปดูเลยค่ะ บางทีไม่ใช่มี3อย่างนะคะ มีเป็น 20 อย่างเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เวลาคนไข้มาหาชลบุรีเนี่ยบางทีชลบุรีก็ไม่รู้จัก ต้องไปเปิดดูว่าส่วนผสมเขามีอะไรมั่ง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
และปรากฏว่า ทางอย.เนี่ยเขียนมาว่าโอเค ผ่านอย.ผ่านอย.ไม่ได้แปลว่าไม่มีโทษนะคะหรือไม่มีพิษ
ครับ
ค่ะ
แต่หมายถึงว่ามีส่วนผสมตามที่
ระบุเอาไว้
ระบุไว้ในฉลาก
ค่ะ
ทีนี้บางทีเนี่ยมีการวิจัยเหมือนกันว่าบางอันไม่ระบุ
ครับ
มีแต่ไม่ระบุ และก็แปลกอย่างหนึ่งนะคะ คุณภูมิก็คือพืชผักสมุนไพร ในสังคมในโลกเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ชอบแตกเป็นฮอร์โมนเพศหญิง
โอ
อืม้
อะไรที่มากๆ
ค่ะ
หูตำใส่แคปซูลเยอะๆ มันไปแตกเป็นฮอร์โมนเพศหญิง
มีอะไรได้บ้างนอกจากพวกกาวเครือ
อืม
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะคุณหมอ
พวกว่านชักมดลูกกาวเครือนี่แตกชัดเจน
ค่ะ
ครับ
แต่มีผักหลายอย่างนะคะ ซึ่งมันเยอะๆมันจะแตก
อืมเช่น
นะคะข้าวตอง
อืม ข้าวตอง
ซึ่งบอกว่าเป็นยากันมะเร็งถ้า
รู้จักทุกอย่าง
ค่ะ
เยอะๆมันก็แตก
ครับ
โอ้
สรุปว่าต้องระวังและ Evening Primrose
อืม
บอก Evening Primrose ไม่ใช่ฮอร์โมนแต่
ค่ะ เป็นวิตามินอีหรือเปล่าคะคุณหมอ
Evening Primrose นี่เป็นสารมาจาก ผัก
ครับ
นะคะสารมาจากพืชผักนี่แหละ
ค่ะ
ทีนี้พอใช้ปุ๊บมันแตกเป็นฮอร์โมนเหมือนกัน
ค่ะอืม
อืม
ซึ่งการที่เรารับประทานอะไรเยอะๆและมีฮอร์โมน โดยเฉพาะในวัยรุ่นเนี่ยซึ่งฮอร์โมนเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
การเสริมฮอร์โมนประจำเดือนเปลี่ยน ฉะนั้นถ้าเรารับประทานอาหารเสริมหรือสมุนไพรและฮอร์โมนเปลี่ยน หรือตกเลือดหรือฮอร์โมนเยอะประจำเดือนเยอะ อันนี้ต้องรีบหยุ
ทุกอย่าง
ดยาทุกอย่างที่เรารับประทาน
ครับ
ให้กินเป็นตัวๆค่ะ
ครับ
อืม
ตัวที่เรารู้จัก
ค่ะ
วิตามิน A เรามีสิวกินได้ A B C D E
ค่ะ
ครับ
กินได้ ให้กินเป็นตัวอย่าซื้ออาหารที่มันผสมกันเยอะๆมา
รวมค่ะ
อืม
ใช่บางทีมีเปลือกสนมีอะไรสุดท้ายมันไม่แตกเป็นฮอร์โมนต้องระมัดระวังอันที่สองกินแล้วสังเกตตัวเรา
อืม ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นบางคนกินแล้วเร็วที่สุดเลยค่ะถ้ามีฮอร์โมนคัดเต้านม
กินครับ
ค่ะ
แล้วก็มีประจำเดือนผิดปกติมีตกขาวออกมาเป็นมูกใสเยอะ
ครับ
อืม
อย่างนี้ต้องหยุด
ครับ
บางที 2-3 วันในคนที่ไวอ่ะ
ค่ะ
จะชัดเจนเลยเช่นบางคนเนี่ยกินปุ๊บเขาบอกเขาปวดท้องน้อยเลยสรุปว่าการรับประทานอาหารเสริมหรือสมุนไพรให้เราสังเกตอาการถ้าเจออย่างนี้ให้หยุดหยุดแล้วทำไงหยุดแล้วดูซิประจำเดือนเราปกติไหม
ครับ
ถ้าไม่ปกติไปพบแพทย์
อืม
นะคะซึ่งอันนี้เป็นประจำวันไปแล้วนะคะถ้าเป็นประจำวันเนี่ยไม่ปกติแน่นอนนั่นควรจะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปพบแพทย์แต่ว่าถ้าเราอายุน้อยโอกาสเป็นมะเร็งน้อยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนค่ะ
แล้วครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาถึงคำถามที่2นะคะคุณหมอคะส่งเข้ามาถามจากทางอีเมลค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยากรู้ว่ารังไข่ข้างเดียวเนี่ยมีลูกได้หรือเปล่านะคะ
อืม
บอกมาว่าดิฉันอายุ20ปีค่ะยัง
ครับ
โอ้อายุน้อยนะคะ 20ปี
น้อยอยู่เลยนะคะ มีรังไข่ข้างเดียวค่ะคุณหมอมีสิทธิ์มีลูกได้ไหมคะประจำเดือนก็มาไม่ปกติค่ะบางที
ค่ะ
3-4 เดือนก็มาทีหนึ่งนะคะพอมาทีก็มาประมาณ10กว่าวันเลยค่ะ
อืม โอ้
เคยผ่าตัดเนื้องอกออกตอนอายุ13ปีแล้วก็เคยท้องแต่ว่าหลุดตอนอายุครรภ์ได้ประมาณ 3-4 เดือน
รังไข่ข้างเดียวก็แสดงว่าเขาตัดไปข้างหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นถูกตัดไปจากโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ค่ะ
รังไข่ส่วนใหญ่มีสองข้างนี่ถามว่าข้างเดียวพอไหมพอค่ะ
อยู่ได้
อืม
แล้วบางคนเข้าใจว่ารังไข่ข้างเดียวนี่มันจะตกเดือนเว้นเดือน
ครับ
อืม
ไม่ใช่ค่ะมันตกทุกเดือน
ข้างเดียวก็สามารถมีประจำเดือนได้ทุกเดือน
ใช่ค่ะที่เขามี
ครับ
ค่ะ
ประจำเดือน 3-4 เดือนต่อครั้งก็เป็นฮอร์โมนผิดปกติของเขาเองแต่ไม่เกี่ยวกับรังไข่ที่เหลือข้างเดียวฉะนั้นกรณีที่ข้างเดียวอย่าคิดว่าจะไม่มีลูก
ครับ
ค่ะ
แต่ที่ไม่มีลูกอาจจะสาเหตุอย่างอื่นอย่างเช่นประจำเดือนมา
อยู่ได้
นานๆมาครั้งแสดงว่าฮอร์โมนไม่ปกติ
อือฮึ
ก็คือไข่ไม่ตก
ค่ะ
ครับ
หรือระบบฮอร์โมนของร่างกายซึ่งจริงๆตั้งแต่สมองนะคะส่งมาที่รังไข่นะคะอันนี้อาจจะผิดปกติไป
ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้เรามีรังไข่ข้างเดียว แต่ว่าไม่มีลูก
ค่ะ
เมื่อไหร่เข้าเกณฑ์ผู้มีบุตรยากก็คือแต่งงานกันอยู่กินกันสม่ำเสมอนอนด้วยกันวันเว้น2วันอย่างเงี้ยนะคะอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่กันคนละประเทศเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
1 ปีไม่ท้อง
ค่ะ
อาจจะต้องพบแพทย์เหมือนกันว่าเกิด
อืม
อืม
ปัญหาอะไรขึ้นที่อยากจะมีลูกนะคะอายุน้อยๆก็รอ1ปีไม่ต้องรีบร้อนนะคะ
ครับผม
ถ้ายังไม่มีลูกก็ไปตรวจหาสาเหตุนะคะฝ่ายชายหาง่าย
อืม
ตรวจอสุจิ
ครับ
นะคะก็รู้แล้วว่าอสุจิอ่อนหรือว่าไม่อ่อนแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยต้องตรวจดูตั้งแต่
ค่ะ
ละเอียดหน่อย
ใช่ตั้งแต่ช่องคลอดปากมดลูกมดลูกปีกมดลูกสองข้างตีบ
อืม
อืม
ตันไหมไข่ตกไหมก็
ค่ะ
ครับ
ตรวจละเอียดค่ะ
อืม
และก็ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับความเครียดและน้ำหนักตัว
อือฮึ
คือจะมีโรคที่น้ำหนักตัว
อืม
เยอะแล้วก็ทำให้ไข่ไม่ตก
ค่ะ อืม
ครับ
โรคนี้จะมีหน้ามัน มีสิวขนดกนะคะขนมีหนวดมีเคราหน่อย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโรคเรียกว่า PCOS เจอเยอะค่ะ
ครับ
อืม
ในประเทศไทยนี่เจอเยอะพอสมควรนะคะฉะนั้นถ้าเราประจำเดือนนานๆมาครั้งเนี่ยแล้วก็เรามีลูกยากต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาภาวะนี้ด้วยหรืออีกอันนึงโอ้ทุกอย่างก็ดูดีหมดเลยแต่
ค่ะ
ครับ
เครียด
อืม
นะคะปัจจุบันนี้ความเครียดนี่เป็นเรื่องสำคัญมากคือเราต้องจัดการกับความเครียดของตัวเอง
แล้ว คำถามสุดท้ายดีกว่าคุณหมอครับ
ค่ะ
ขอถามคุณหมอหน่อยนะครับถ้าผมไปซื้อถุงยางอนามัยจะน่าอายไหมครับคือจริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆกับการทำความเคยชินไหมคุณหมอผมว่าครั้งแรกอาจจะเขินซื้อไป 2-3 ครั้งมันก็ดีเองแหละแต่สุดท้ายแล้ว
ค่ะ อืม
มันต้องป้องกันตัวเองอะนะ
ครั้งแรกอาจจะอายอย่างที่คุณภูมิว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่ามีประโยชน์มันก็ไม่น่าอาย
ครับ ครับ
การใช้ถุงยางอนามัยปัจจุบันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติธรรมดา
ครับ
และจริงๆการติดตู้ขายถุงยางอนามัยก็
ค่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่
ก็ดีนะ
จำเป็นใช่
อืม
คือตามผมคิดว่าถ้าเกิดคนที่อายจริงๆเนี่ยตามผับพวกนี้ก็มีขายหยอดตู้เอาผมไม่ทราบว่าตามโรงพยาบาลหรือมีที่ไหนที่เราสามารถไปหยอดตู้ได้ไหม
ใช่โรงพยาบาลไม่มีค่ะแต่จริงๆน่าจะสนับสนุนให้มีโรงพยาบาลโรงเรียน
ครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยมันมีเรียกว่า gap generation gap หรือว่าเขาเรียกว่า
ผู้ใหญ่ยังคิดว่าเป็นการชี้โพรงให้กระรอก
ใช่จริงๆกระรอกมันไปทางไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้กระรอก
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้กี่รูแล้วผู้ใหญ่ยังคิดว่าชี้โพรงกระรอกจริงๆแล้วกันไว้ดีกว่าแก้นะคะแล้วก็วัยรุ่นเราไม่ใช่ไม่มีเพศสัมพันธ์นะคะ
ใช่ มี
มีเพศสัมพันธ์เยอะทีเดียวรู้มากกว่าครูอีกบาง
ค่ะ
แล้วครับ
คนถุงยางอนามัยนี่มีวิวัฒนาการมากเลย
ค่ะ
สมัยก่อนก็มีแค่สี
ครับ
นะคะสีประจำวันนะคะมีขนาดปัจจุบันมีลูกเล่นเยอะนะคะมีไอ้เรืองแสงนี่ก็ธรรมดา
ค่ะ กลิ่นรส
ครับ
ค่ะ
เรืองแสงนี่ก็ธรรมดาปัจจุบันก็มีกลิ่นมีรสเผื่อ
มีสัมผัสด้วยนะคะ
ใช่
ใช่
และล่าสุดเนี่ยมีการคำนวณออกมาด้วย
ครับ
ค่ะ
ความเร็ว
ค่ะ
นะคะ มีความเร็วมีอุณหภูมิมันคำนวณคอมพิวเตอร์ออกมาเลย
ถุงยางที่สามารถเป็นอิเล็กทรอนิกส์คำนวณได้ครับ
ใช่คำนวณได้ตอนนี้เพิ่งล่า
ซื้อที่ไหนครับคุณหมอ
โอ้โฮ
สุดเนี่ยเพิ่งโฆษณาแล้วนะคะว่ามี
จะไปถอยไปสักชุด
ค่ะ
การออกมาแล้วว่าคุณมีความเร็วเท่าไหร่คุณหลั่งจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะคะอุณหภูมิของคุณเท่าไหร่
วัยรุ่นมาก
คุณใช้เวลาเท่าไหร่และเป็นสถิติเก็บไว้ด้วย
ค่ะ
โอ้
ต่อไป
เอามาอวดกับเพื่อนได้
ต้องบันทึกสถิติเอาไว้เลย
บันทึกแล้วกลับมาที่คำตอบก่อน
ครับ
เขาบอกไม่ใช้ถุงยางได้ไหมโอ้โหนี่ฟังแล้วเหมือนวัยรุ่นเลยนะคะ
ครับ
วัยรุ่นนี่ไม่ใช้ถุงยางชอบคุยว่าหลังนอก
อืม
อืม
คุมได้ผลดีท้องทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วแม้จะหลังนอกคุณต้องคิดถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยเฉพาะฝ่ายหญิงด้วยฉันเจอฝ่ายหญิงที่เป็นโรคมาทีไรวัยรุ่นนะก็บอกว่าหนูต้องมีพฤติกรรมทางเพศไม่เสี่ยงใส่
ครับ
อืม
ถุงยางอนามัยรู้หน้าไม่รู้ใจแล้วเป็นโรคนี่บางโรคนี่มันลำบากมากน้องในแท้น้องในเทียมรักษาหายแต่หูดงอนไก่อะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ลำบากนะคะ
ค่ะ
อืม
สรุป ถ้าคุณรักฝ่ายหญิง
ครับ
คุณอย่าคิดเรื่องของการคุมกำเนิดอย่างเดียวนะคะคุณคุมโรคให้เขาด้วย
อืม
นะคะและคุมโรคให้ตัวเราด้วยก็ใช้ถุงยางอนามัยค่ะ
อืม ค่ะ
นะ
แต่นี่เราไม่ได้สนับสนุนให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าป้องกันได้จะดีที่สุดแต่ถ้าป้องกันไม่ได้นะคะก็มีถุงยางอนามัยไว้
ครับ ครับ
จะดีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณหมอคนเก่งคนสวยของเรานะครับวันนี้ คุณผู้ชมสาวๆได้ข้อคิดดีๆไปเยอะเลยหนุ่มๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอวิวนะครับแพทย์หญิงชัญวลี ศรีสุโขขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของพัชชานนท์นะคะรองเท้ามาดามฟลามิงโก้เครื่องประดับทอมดิกแอนด์แฮร์รี่ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับทุกวันพฤหัสบดีของเราเที่ยงคืน 20 นาทีทางช่อง 3 และช่อง 33 กับรายการชูรักชูรสครับ
วันนี้ลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
สุภาพบุรุษในสายตามินนะคะมินว่าเป็นคนที่มีมารยาทให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็ให้เกียรติไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กหรือผู้อาวุโสกว่า อยู่ให้คนรอบข้างเรามีความสุขมินคิดว่าแค่นี้ก็พอละค่ะมินชอบคนที่เล่นสนุกสนานไม่ซีเรียสกับชีวิตอยู่แล้วมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
รักคืออะไร